หลังจากติดตามการใช้งานระบบทะเบียนวัดผลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปบีมได้รับเกียรติจากอาจารย์วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรพัทยา ที่ให้สัมภาษณ์การใช้งานระบบ SISA Smart ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวเอง ตำแหน่งแล้วก็ฝ่ายที่รับผิดชอบในการใช้งานระบบ SISA Smart หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐิกาชูเสนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่งานทะเบียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ อาจารย์สิริมาชัยพันธ์นะคะ ตำแหน่งอาจารย์ประจำฝ่ายวิชาการและงานทะเบียนนะคะ
อาจารย์ใช้โปรแกรม SISA มานานแค่ไหนแล้วคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช้มาตั้งแต่มีโปรแกรมค่ะ ก็รู้สึกว่าตอบสนองข้อมูลที่เราต้องการได้ดีค่ะ
ใช้มาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกว่าใช้งานดีค่ะ ใช้งานได้ได้ปกติ มันจะมีบางบางช่วงที่อาจจะติดขัดบ้าง ก็จะประสานงานกับทางระบบ SISA โดยตรงผ่านทางไลน์
SISA Smart เนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้งานของอาจารย์ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
พอสมควรค่ะ
ดีค่ะ ดีในระดับหนึ่ง อำนวยความสะดวกในการใช้งานของวิชาการงานทะเบียน แล้วก็ในส่วนของครูผู้สอนที่จะมีการกรอกคะแนนกรอกเวลาเรียน แล้วก็สรุปผลรายงานออกมา
เวลาอาจารย์มีปัญหานะคะ ทางทีมเนี่ยสามารถตอบคำถามของอาจารย์ได้ดีแค่ไหนคะ
ก็คือถ้าในกรณีที่ทักไลน์ถามไปอะค่ะ อย่างถ้าเป็นบางคำถามที่ทักไลน์ถามไป แล้วสามารถตอบได้เลย แก้ไขได้เลย ก็ก็ดีค่ะ ใช้ใช้เวลาเร็วอยู่ แต่ถ้าบางช่วงที่ต้องรอโปรแกรมเมอร์แก้ไขอะค่ะ มันก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งวัน หรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นนิดนึง
ค่อนข้างเร็วนะคะ ตอบตอบคำถามได้ดี แล้วก็สามารถช่วยดูแลแก้ไขข้อมูลได้ให้ได้ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์สำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ